สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แบ่งปันลูกไม้กระถางสี่นิ้ว จะมีตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสอง ทั้งหมดเป็นไม้เมล็ดนะคะ เป็นไม้เมล็ดที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสี เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ ให้กันที่ราคากระถางละ สามสิบห้า บาท สามกระถางหนึ่งร้อย กรณีคุณลูกค้านะคะ ทำการสั่งซื้อในทุกๆหกกระถาง แม่ค้าจะมีแถมให้หนึ่งกระถาง สนใจไม้นะคะ กระถางไหน หมายเลขไหนจดหมายเลขแจ้ง อี พี ที่ทำการรับชม เนื่องจากว่าลูกไม้แม่ค้าลงให้หลาย อี พี นะคะ ยังไงก็ฝากเรื่อง อี พี ที่คุณลูกค้าต้องการด้วย เพื่อสำรองในใจเอาไว้นะคะ สักประมาณ สองถึงสาม กระถาง บางทีกระถางที่เราต้องการ ก็อาจจะใจตรงกันกับคุณลูกค้าท่านอื่น เพื่อสำรองเอาไว้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาย้อนกลับมาดูคลิปใหม่อีกรอบหนึ่ง ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วแม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดในแต่ละกระถาง เราทำการแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการจัดส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ก่อนการไปดูหน้าไม้ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งจะทำการนะคะ สะดวกแบบโอนหรือเก็บเงินปลายทาง มีค่าจัดส่งเหมาๆที่ ห้าสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม ยังไงก็ฝากพิจารณาหน้าไม้ของทางบ้านสวนอัญญาบอนสีด้วย ถูกใจกระถางไหนหมายเลขไหน ถูกใจรายการไหนหมายเลขไหน โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะคะ สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆกันเข้ามาได้ วิธีการดูแลนะคะ หรือว่าปัญหาในการปลูกบอนสี โซนนี้ที่แม่ค้าพาชมก่อนที่จะไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางนะคะ จะเป็นโซนคุณแม่ คุณแม่อุ้มฝักนะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมี โทรมๆไปบ้างนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นอะไรเนาะ เนื่องจากว่า เขาท้องแก่นะคะ ก็อาจจะมีฟอร์ม ใบไม่ค่อยดก ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะคะ นี่เลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ฝักของเมล็ดบอนสี ลูกไม้ในแต่ละกระถางนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสอง แม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดนะคะ ในแต่ละกระถาง ถูกใจหมายเลขไหนรายการไหนก็นะคะ แจ้งคุณพ่อค้ากันเข้ามาได้ เราไปดูรายละเอียดในแต่ละกระถางกันเลยจ้า มาเริ่มต้นกันที่กระถางที่หนึ่งนะคะ จะมีตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสอง ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย หน้าไม้ในแต่ละกระถางจะพยายามยกให้เห็นนะคะ ดูด้านบนเป็นภาพรวม ดูด้านข้างก็จะเป็นขนาดแล้วก็ความเป็นกอ จัดส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ คุณลูกค้าทำการสั่งซื้อทุกๆหกกระถางแม่ค้าแถมให้หนึ่งในราคากระถางละ สามสิบห้า บาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาท โทนสีเส้นกระดูกและทรงใบนะคะ ยังไงก็ฝากพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ หน้าไม้โดยรวม หน้าไม้ด้านล่าง นะคะ กระถางที่หนึ่งจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สองนะคะ เฉดสีพื้นใบจะเป็นสีเขียวเข้มมีจุด สีแดงนะคะ สะดือจะออกเป็นสีน้ำตาล โทนสีด้านล่างจะเป็นสีชมพูนะคะ มีจุดแดงกระจายทั่วใบ ให้ดูด้านข้างนะคะ ให้ดูความแน่นของเขา กระถางนี้หมายเลขที่สองจ้ะ กระถางที่สามนะคะ กระถางนี้จะเป็นบอนใบไผ่ โทนสีเขียวเข้มแบบนี้ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ หน้าไม้โดยรวมเนาะ ให้ดูขนาด กระถางนี้หมายเลขที่สามจ้ะ ลูกไม้กระถางที่สี่ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูขนาด กอแน่นมากๆ ลำดับที่สี่จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ห้านะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูด้านล่าง กระถางสี่นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ให้ดูขนาดแล้วก็ความแน่นของแต่ละกระถาง หมายเลขที่ห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม คุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหนนะคะ จดหมายเลขและที่สำคัญจด อี พี ที่อยู่ มุมขวามือนะคะ แจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เพื่อสำรองในใจเอาไว้ด้วยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่หก ความแน่นนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดค่ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ ด้านข้าง ทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่แปด แม่ค้าให้ดูภาพรวมนะคะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบของเขา คุณลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบหน้าไม้แตกต่างกันไป ยังไงก็ฝากพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอด้วย กระถางนี้หมายเลขที่แปดนะคะ โดยรวมให้ดูด้านข้าง ลูกไม้กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่เก้าแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มีลูกเล็กๆอยู่ด้านล่างนะคะ หมายเลขที่เก้าจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูขนาด ความแน่นของกอ เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ ลำดับที่สิบจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ หน้าไม้โดยรวม ให้ดูไซส์ ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ลำดับที่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบหอกนะคะ ลำดับที่สิบสองแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ หน้าไม้ประมาณนี้เลยนะคะ ลำดับที่สิบสองจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามหน้าไม้โดยรวมนะให้ดูในส่วนของขนาดนะคะ หน้าไม้เนาะขนาดแล้วก็ เล็กๆนะคะ ที่กำลังทยอยเริ่มงอกเพิ่มเติมนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามจ้ะ ลำดับที่สิบสี่นะคะ หน้าไม้โดยรวม ให้ดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็น ความสูงนะคะ แล้วก็ความแน่นของแต่ละกระถาง ลำดับที่สิบสี่จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่สิบห้านะคะ หน้าไม้โดยรวมโทนสีนะคะ ให้ดูความแน่นแน่นมากๆ สามารถขยับเปลี่ยนไซส์ขนาดเป็นกระถางแปดนิ้วได้แล้วนะคะ ลำดับที่สิบห้าจ้ะ ลำดับที่สิบหกเป็นในส่วนของบอนใบหอกนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ลูกไม้กระถางที่สิบเจ็ดนะคะ หน้าไม้โดยรวมมีบอนด่างติดไปให้ด้วย กรณีบอนบอนด่างนะคะ คุณลูกค้าอยากแยกปลูกต่างหาก ก็สามารถทำได้เลยนะคะ บอนด่างบางทีบอนด่างบอนป้ายนะคะ ก็อาจจะเติบโตไม่ทันเท่าบอนปกติเนาะ อยากแยกปลูกให้เขาทำฟอร์มสวยๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ กอแน่นแบบนี้จะปลูกเป็นฟอร์มกอหรือว่าแยกปลูกต่างหากนะคะ เอาที่คุณลูกค้าสะดวกเนาะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ ลำดับที่สิบแปดนะคะ หน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาดด้านล่างนะคะ ลูกเล็กๆกำลังเริ่มทยอยงอกกันเพิ่มเติมอีกเยอะเลย หมายเลขที่สิบแปดจ้ะ ลูกไม้ลำดับที่สิบเก้านะคะ หน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด หมายเลขที่สิบเก้าจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบจะมีในส่วนของใบไผ่แล้วก็ใบหอกนะคะ หน้าไม้แล้วก็ขนาดหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ มีในส่วนของบอนใบหอกนะคะ อันนี้เป็นบอนใบไผ่เนาะ ให้ดูไซส์นะคะ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบสองนะคะ หน้าไม้โดยรวมในส่วนของขนาด หมายเลขที่ยี่สิบสองจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบสามนะคะ หน้าไม้โดยรวม ให้ดูขนาดแล้วก็ความแน่นของแต่ละกระถาง ทั้งหมดเป็นไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสี เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบสามจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ หน้าไม้โดยรวม นะคะ โทนสี ลำดับที่ยี่สิบสี่จ้ะ ลำดับที่ยี่สิบห้านะคะ หน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด ให้ดูในส่วนของหน้าไม้ขนาดนะคะ ฟูเต็มล้นกระถางสี่ ลำดับที่ยี่สิบห้าจ้ะ ลูกไม้ลำดับที่ยี่สิบหก หน้าไม้โดยรวม ขนาดแล้วก็นะคะ ความเป็นกอของแต่ละกระถาง ลำดับที่ยี่สิบหกจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของขนาด ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ อันนี้เป็นบอนใบหอก ต้นนี้เป็นบอนใบไผ่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนใบไผ่ อันนี้ใบหอกนะคะ ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ลูกไม้ลำดับที่ยี่สิบแปด หน้าไม้โดยรวมนะคะ โทนสี หมายเลขที่ยี่สิบแปดจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบเก้านะคะ หน้าไม้เนาะ ไซส์แล้วก็ขนาดมีลูกเล็กๆนะคะ อยู่ด้านล่าง หมายเลขที่ยี่สิบเก้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบ หน้าไม้โดยรวมนะคะ โทนสี ทรงใบของเขา มีลูกเล็กอยู่ด้านล่าง ลำดับที่สามสิบค่ะ ลูกไม้ลำดับที่สามสิบเอ็ดนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โทนสีชมพู หวานๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ทรงใบเขาจะสวยมาก ใบจะแข็งนะคะ ใบแข็งใบหนา แต่ละกระถางก็จะมีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไทยใบยาวใบเรียวนะคะ หรือว่าทรงใบไผ่ใบหอกนะคะ ใบกลมเนาะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ หมายเลขที่สามสิบเอ็ดจ้ะ ลำดับที่สามสิบสองนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูโทนสี เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ ด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นบอนด่าง ตัวนี้เป็นบอนด่างนะคะ นี่เลย กรณีบอนด่างหลายท่านนะคะ รับไปแยกปลูกต่างหากได้เลยนะคะ ให้เขาทำฟอร์มสร้างฟอร์มสวยๆขึ้นมาใหม่เนาะ หมายเลขที่สามสิบสองจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสามนะคะ หน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาด โทนสีนะคะ อันนี้มีความด่างเหลืองเนาะ ให้ดูด้านล่างนะคะ ต้นนี้เป็นบอนกาบมีแข้ง กาบสีสวยเลยนะคะนี่ นะคะ ให้ดูกาบของเขานะคะ อันนี้เป็นบอนกาบมีแข้งเนาะ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูจุดแดงนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูอมม่วง ก็ถือว่าสวยนะคะ ลำดับที่สามสิบสามค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบสี่ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาดนะคะ แล้วก็ความเป็นกอที่สำคัญ มีลูกไม้ด่างนะคะ ต้นนี้ติดไปให้ด้วย ใบใหม่นะคะ ใบใหม่กลางออกมากำลังสวยเลยนะ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะลำดับที่สามสิบสี่จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบห้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาดนะคะด้านข้าง ที่สำคัญมี นะคะทรงใบเขาสวยมากนะคะจะออกเป็นสีชมพูอมม่วง ลำดับที่สามสิบห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบหกนะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูไซส์นะคะ นี่เลยลำดับที่สามสิบหกจ้ะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ด หน้าไม้นะคะให้ดูขนาดด้านล่าง มีบอนใบไผ่นะติดไปให้ด้วยเนาะหมายเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะกระถางนี้หมายเลขที่สามสิบแปดแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูด้านข้างเนาะ ที่สำคัญนะคะมีบอนด่างติดไปให้ด้วย นะคะ ลำดับที่สามสิบแปดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบเก้าหน้าไม้โดยรวมเฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะความแน่น ให้ดูความด่าง หมายเลขที่สามสิบเก้าจ้ะ กระถางที่สี่สิบนะคะหน้าไม้เฉดสีแล้วก็ทรงใบ ให้ดูขนาดนะคะหมายเลขที่สี่สิบจ้ะ กระถางที่สี่สิบเอ็ด หน้าไม้ ให้ดูขนาดทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วแม่ค้าทำจันจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะกระถางนี้ลำดับที่สี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสองหน้าไม้โดยรวมนะคะโทนสีแล้วก็เส้นกระดูก ให้ดูด้านข้าง หมายเลขที่สี่สิบสองจ้ะกระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสามหน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูไซส์เนาะ นี่เลยลำดับที่สี่สิบสามจ้ะกระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสี่หน้าไม้โดยรวมมีทั้งบอนใบไผ่แล้วก็ใบหอกนะคะติดไปให้ด้วยหมายเลขที่สี่สิบสี่ กระถางที่สี่สิบห้าหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด ลำดับที่สี่สิบห้าจ้ะ หมายเลขที่สี่สิบหก ให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดความแน่นของเขา หมายเลขที่สี่สิบหกจ้ะ ลำดับที่สี่สิบเจ็ดหน้าไม้โดยรวมนะคะโทนสี นี่ขนาด หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดค่ะลำดับที่สี่สิบแปดนะคะหน้าไม้โดยรวม ให้ดูในส่วนของขนาดด้านล่าง กระถางที่สี่สิบแปดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเก้านะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ให้ดูความแน่นของเขา ในแต่ละกระถาง นี่เลย ขนาด หมายเลขที่สี่สิบเก้าจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบไผ่นะคะใบไผ่ยาวมาก นี่เลยกระถางที่ห้าสิบ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ หน้าไม้เฉดสี ทรงใบแล้วก็ขนาดของเขา ลำดับที่ห้าสิบเอ็ดจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสองนะคะหน้าไม้โทนสี ให้ดูไซส์แม่ค้าจัดส่งให้ทั้งกระถางทั้งหมดลำดับที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสองเป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดบอนสีนะคะสนใจหมายเลขไหนจดหมายเลขแจ้ง อี พี นะคะศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้าเบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ให้กันที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยคุณลูกค้าสั่งซื้อหกกระถางแม่ค้ามีแถมให้หนึ่งกระถางนะคะยังไงก็เข้ามาเลือกเข้ามาชมดูหน้าไม้สวยๆกันก่อนได้ลำดับที่ห้าสิบสองค่ะ ลูกไม้ไม้เมล็ดกระถางที่ห้าสิบสามนะคะให้ดูหน้าไม้โดยรวมแต่ละกระถางมีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะและที่สำคัญเป็นกอแน่นมากๆจะมีการไปทยอยเริ่มงอกที่บ้านคุณลูกค้าด้วยนะคะก็มีด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าเราปลูกหรือว่าเราหว่านนะคะไม่ได้แยกออกจากกันเนาะเกิดมาแบบไหนจะส่งให้กับคุณลูกค้าแบบนั้นเลยและที่สำคัญนะคะไม้เมล็ดก็อาจจะมีงอกเร็วงอกช้านะคะแตกต่างกันไปลำดับที่ห้าสิบสามจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสี่ค่ะหน้าไม้โดยรวมนะคะโทนสีแล้วก็ขนาด กระถางนี้เลย ลำดับที่ห้าสิบสี่จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบห้านะคะหน้าไม้โดยรวม เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ แม่ค้ามีแถมบอนใบใบใบไผ่สีแดงไปให้ด้วยกระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบห้าจ้ะ ลำดับที่ห้าสิบหกนะคะหน้าไม้โดยรวมเฉดสี โทนนะคะมีหลากหลาย มีทั้งสีเขียวเข้มนะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวอมเหลืองนี่จะเป็นโทนสีขาวนะคะนี่มีจุดไม่มีจุดเนาะเส้นกระดูกก็จะต่างกันด้วยเช่นกันลำดับที่ห้าสิบหกจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดหน้าไม้โดยรวมนะคะเฉดสีแล้วก็ขนาด ความแน่นของเขา นี่เปิดด่างมาให้ด้วยกระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดค่ะลูกไม้กระถางที่ห้าสิบแปดหน้าไม้โดยรวมนะคะโทนสีแล้วก็ทรงใบ นี่เลยกระถางที่ห้าสิบแปดจ้ะ ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่ห้าสิบเก้า โทนสีแดงขอบเขียวแบบนี้ ลำดับที่ห้าสิบเก้าจ้ะ ลำดับที่หกสิบนะคะหน้าไม้โดยรวมให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์เนาะ กอแน่นมากๆกระถางที่หกสิบจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเอ็ดนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูในส่วนของไซส์แล้วก็ความเป็นกอ ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง หมายเลขที่หกสิบเอ็ด กระถางนี้ลำดับที่หกสิบสองนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูใบนี้เนาะ ฮาร์ป เผื่อหลายท่านชอบ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสองจ้ะ ใบไผ่ใบหอกนะคะ กระถางที่หกสิบสามหน้าไม้โดยรวมให้ดูไซส์ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอเลย แต่ละกระถางจะพยายามให้เห็นรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ ด้านบนเป็นการดูหน้าไม้โดยรวม ด้านข้างดูในส่วนของขนาดแล้วก็ความแน่นของแต่ละกระถาง ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้ว ทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง แพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการจัดส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบสาม ลูกไม้กระถางที่หกสิบสี่นะคะ หน้าไม้โดยรวมโทนสี เส้นกระดูกแล้วก็ทรงใบพื้นใบประมาณนี้นะคะ หมายเลขที่หกสิบสี่จ้ะ ลำดับที่หกสิบห้าหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด กระถางที่หกสิบห้าจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบหกหน้าไม้เฉดสีนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ลำดับที่หกสิบหกค่ะ กระถางที่หกสิบเจ็ดหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูเรื่องไซส์แล้วก็ความเป็นกอแน่นๆ หมายเลขที่หกสิบเจ็ด กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบแปดนะคะ หน้าไม้โดยรวม ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด ด้านข้าง มีลูกเล็กๆนะคะ ใบกลมๆ นี่ใบกลม แล้วแถมยังมีเล็ก อีกนะคะ ประมาณนี้เนาะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบแปดจ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่หกสิบเก้าหน้าไม้โดยรวมนะคะ ในส่วนของกอแน่นๆแบบนี้ กระถางที่หกสิบเก้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบ ค่ะ หน้าไม้นะคะ โทนสีชมพูอมม่วง โทนสีเขียวเข้มนะคะ โทนสีน้ำตาล ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูขนาด กระถางที่เจ็ดสิบ กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ หน้าไม้โดยรวม โทนสีแล้วก็ทรงใบ ค่ะ ใบแข็งมาก ใบแข็งใบหนา กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ด อี พี นี้แม่ค้าขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะ ที่กระถางนี้หมายเลขที่เจ็ดสิบสองให้กันคุ้มมากๆนะคะ ราคาเพียงกระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยสั่งซื้อรวมกันกับไม้ผ่าไม้โบราณไม้มีชื่อต่างๆนะคะ รวมกันหลากหลาย อี พี ได้หมดเนาะ ค่าจะส่งจะคิดแบบเหมาๆต่อหนึ่งรอบของการจะส่งเท่านั้น ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูขนาด มีทั้งบอนใบหอกบอนใบไผ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนใบไผ่กระถางนี้ไหมคะนะคะ นี่เลยพิเศษให้นะคะใน อี พี เนาะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่กับทางอัญญาบอนสีใน อี พี หน้า สวัสดีจ้ะ